ตอนนี้นะครับพุทธวจนะกลายเป็น มีผู้ที่ให้ความสนใจ เยอะมากขึ้นนะครับจากเดิมที่มีผู้ศรัทธามากอยู่แล้วเนี่ยนะครับ หลังจากที่มีข่าวของวัดนาป่าพงเนี่ย ก็ทำให้ผู้ที่ บุคคลอื่นเนี่ยมีความสนใจที่จะเข้ามารู้จักเข้ามา เรียนรู้ว่าพุทธวจนะเนี่ยเขากล่าวถึงเรื่องอะไรกันนะครับ เมื่อมีผู้เข้ามาให้ความสนใจเนี่ย ทนายมองว่าเป็นสิ่งดีนะครับ เพราะว่ามหาชนเนี่ยหรือคนทั่วๆไปเนี่ย ที่ เป็นมนุษย์ มีสติปัญญาสามารถ วิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่ตัวเองได้ยินได้ฟังเนี่ยเป็นสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละครับ เป็นจุดดี ในขณะที่ วัดนาป่าพงเนี่ยกำลังมีข่าว ในเรื่องของการ มีผู้มากล่าวหา ทั้งเรื่องสีกาทั้งเรื่องคดีนะครับ ทนายก็อยากฝาก ไปถึงหลายๆท่านนะครับว่า ในเมื่อเราศรัทธาแล้วเรามีความอยากลงมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถ่ายทอดผ่านท่านอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลแล้วด้วยนะครับ ก็ช่วยกันแชร์ ธรรมะเนี้ย ไปให้มหาชนทั้งหลายได้พิจารณากันว่า คำสอนที่ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลนำมาสอนเนี่ยนะครับที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าแท้ๆเนี่ย ถูกต้องตรงจริงตลอดกาลไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาอย่างเนี้ย ให้เขาได้วิเคราะห์วินิจฉัยกันเองว่าเขาจะเลือกเสพคบสิ่งที่เป็นมงคลต่อชีวิต หรือว่า จะละทิ้งสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นมงคลต่อชีวิตของเขาเขาตัดสินใจได้นะครับ และท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยนะครับทนายมองว่าท่านเป็นผู้มีอุปการะเป็นอย่างมาก อุปการะทั้งศาสนาและอุปการะทั้งสังคมนะครับในทางศาสนา ศาสนาเนี่ย จะมั่นคงเป็นอย่างมากเพราะว่ามีผู้ที่ยึดมั่นในคำของพระพุทธเจ้า โดยผ่านพุทธวจนะเนี่ยนะครับ โดยการได้ยินได้ฟังพุทธวจนะเนี่ยนะครับอันนี้ในทางพุทธศาสนานะครับ ส่วนในทางสังคมเนี่ยนะครับ คนที่ เข้ามาศึกษาได้ยินได้ฟังพุทธวจนะแล้วเนี่ย บุคคลคนนี้ จะเป็นคนดีอย่างแน่นอนนะครับส่วนจะดีได้ในระดับไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับอินทรีย์บารมีของเขาเหล่านั้นนะครับ ฝากทุกคนทุกท่านนะครับช่วยกัน แชร์ คำสอนของท่าน ที่ ถ่ายทอด บอกสอนเอาไว้ โดยนำคำของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาถ่ายทอดต่อนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกันนะครับ
โอ้โหที่เปรียบเทียบผมได้เห็นสื่อบางสื่อนะครับที่ไปพยายามเปรียบเทียบหลวงตาสินทรัพย์กับพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ ว่าหลวงตาสินทรัพย์ไม่หนีสื่อแล้วก็ยินดีที่ตอบทุกเรื่อง คือลักษณะของการไปหานอบน้อมสักขนาดนั้นใครๆก็ต้อนรับครับลักษณะที่ อากัปกิริยาในการดำเนินไปตอนนั้นน่ะมันไม่ได้มีจิตประทุษร้ายเลยแม้แต่นิดเดียวแต่คุณเปรียบเทียบกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์อะซึ่งเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วชาวบ้านชาวช่องก็เห็นว่า มุมมองของการปฏิบัติตัวในการเข้าหาเนี่ยมันต่างกันแล้ว วัดป่านะครับผมเคารพศรัทธาหลวงตาสินทรัพย์นะผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกันนะผมก็เป็นสายอาจารย์เบียร์ลูกศิษย์หลวงตาสินทรัพย์เหมือนกันวัดป่าทุกๆวัดครับที่สอนมรรคแปดเนี่ยคือน่าศรัทธาน่าเคารพหมดแหละครับแต่ในมุมของผมเนี่ยผมว่าพระอาจารย์ คึกฤทธิ์เนี่ยท่านไม่ได้หนีสื่อนะครับลองลองไปหาท่านดูดิครับท่านอยู่ทุกวันเลยนะแล้วสามารถขอคำปรึกษาทุกๆเรื่องลองเข้าไปดูครับไม่ใช่เปรียบเทียบแล้วก็แบบผมเห็นความต่างมากๆเลยซึ่ง ลักษณะการแสดงออกเนี่ยมันชัดเจน ผมว่า ถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบจริงๆนะครับลองลองลองตั้งกริยาตัวเองใหม่ ลองลองตั้งกริยาตัวเองใหม่นะแล้วค่อยไป นะครับไม่ใช่โอ้โหสองมาตรฐานขนาดนี้แล้วเข้าไปนี่กะจะเอาให้ตายกันไปข้างที่ผ่านมาก็พยายามเค้นแต่ละเรื่องแต่เรื่องเป็นไงครับ ไม่ไม่ไม่มีเรื่องจริงสักเรื่องเลยอะที่พยายามกล่าวหาผมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเขามองกันออกหมดเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยผมสังเกตนะ ผมผมมองภาพรวมกว้างๆเลยนะคนที่ ออกมาปกป้องพระอาจารย์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไปใส่บาตรทำบุญที่วัดแล้วก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมและคนกลุ่มนี้จะมีหนึ่งอย่างที่เหมือนกันคือมีความละอายต่อบาป เขาจะไม่ไปเบียดเบียนใครด้วยกายวาจาใจเพราะว่าเขา ตั้งใจที่จะไปฟังธรรมคนที่ไปฟังธรรมเนี่ยก็จะต้องเริ่มสำรวมกายวาจาใจแล้วใช่ปะ นึกถึงพระสูตรพระสูตรหนึ่งที่เกี่ยวกับว่าร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตเป็นเทวดา เรียกว่ามนุษย์เทโว เพราะผมสังเกตเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้มีอินฟลูเอนเซอร์ออกมาปกป้องเยอะมากแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์นะออกมาปกป้องในรูปแบบของการเอาข้อมูลที่พระอาจารย์หรือทนายความเนี่ยเผยแผ่ก็ช่วยกัน repost ช่วยกันแชร์ก็ออกมาแสดงความเห็นในรูปแบบการปกป้องคือไม่ได้หยาบไม่ได้แบบรุนแรงนะที่ผมสังเกตคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเหมือนทุกๆคนก็มีความละอายต่อบาปแล้วก็มีความเกรงกลัวต่อผลของการกระทำตัวเอง พอผมมองภาพรวมในมุมนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยมองภาพรวมฝั่งตรงข้ามบ้าง ฝั่งตรงข้ามที่มีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทมีความริษยาแล้วก็บิดเบือนข้อมูลที่พยายามทำร้ายทำลายพระอาจารย์ถึงขั้นสูงสุดนะที่ผมเห็นนะคือรุนแรงมากในการแบบเกี่ยวกับเรื่องอ่าการขีดอวัยวะเพศทุกอย่างอ่ะคือแบบมันดูรุนแรงไปหมดและสังเกตถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะคือมีความอาฆาตแล้วก็ จิตเนี่ย ในมุมเนี้ยผมรู้เลยว่ามนุษย์สเนริโกแน่นอน มนุษย์สเนโกคืออะไรรู้ไหมครับ ก็มนุษย์สัตว์นรกไงร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตอ่ะเป็นสัตว์นรกไปแล้วนี่คือเขากำลังสร้างภพให้กับตัวเองอยู่พอผมมองมุมนี้ผมก็เลยรู้เลยว่าอ๋อ เราสามารถดูได้เลยว่าการกระทำของเราชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยเราใช้ชีวิตยังไงภพภูมิของเราที่เราอยู่ในแอเรียที่เราอยู่เนี่ยมีจิตพยาบาทโกรธแค้นใครไหมหรือว่าเราอยู่ในสถานที่ที่สังคมของเราเนี่ยมีแต่คนที่มีความละอายต่อบาปแล้วก็พูดในสิ่งที่ดีๆ ไม่ได้คอยอาฆาตทำร้ายทำลายกันส่อเสียดเพ้อเจ้อถ้าเรามองมุมของเราที่เราอยู่เนี่ยเราสามารถประเมินภพภูมิของเราได้แล้ว แล้วเราก็ประเมินภพภูมิฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกันถ้าเราเห็นภาพรวมเนี่ยเราจะรู้ลองคิดเหมือนที่ผมคิดดูนะครับ ผมต้องดูพี่ทนายเขาโชว์เอกสารเกี่ยวกับ การลงทุน สองหมื่น ยูโร แล้วก็ขาดทุน หนึ่งหมื่น ยูโรนะ มีฟิวเจอร์บอร์ดทำตาราง ชี้แจงรายละเอียดอย่างดีเลย ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยว ทางวัดนาป่าพงก็ส่งทนายชี้แจง ก็จะเหมือนกับครั้งที่สองที่เราฟังนั่นแหละ เกี่ยวกับการไปเที่ยวญี่ปุ่นสองต่อสอง เกี่ยวกับการขีบ อวัยวะเพศแข็งตัว แล้วก็ต้องการแบบให้พระอาจารย์ เอาไปโชว์ผู้หญิงคนนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็อะไรนะครัวใช่ไหมที่อยู่ในวัดบ้านสีกา ก็พอเราเห็นภาพรวมแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงที่เขากล่าวร้ายมา ภาพรวมเราก็สามารถมองออกแล้ว และเหตุการณ์ครั้งนี้ สองหมื่นยูโรเลยนะ แล้วก็ขาดทุนหนึ่งหมื่นยูโรนะอืมมันสมเหตุสมผลมากเลยอะในมุมของผมนะ ผมพอมองภาพแล้วผมรู้สึกตลกอะ เอาเถอะผมคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ มันดูออกแล้ว ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นอีกแล้ว เกี่ยวกับ การกล่าวหาท่าน เดี๋ยวทีม ทนายวัดดาวพงศ์ก็คงจะมาชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะทำอะไรให้มันเสื่อมเสียได้อีกแล้วอะเพราะว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ คนส่วนใหญ่มองออกแล้ว
คลิปนี้ฝากถึงบิ๊กเต่านะครับบิ๊กเต่าคือพระเจ้าอโศกมหาราชตัวจริงที่มาปราบปรามอลัชชีภิกษุนอกรีตที่เจออาบัติปาราชิกแต่ยังซ่อนตัวอยู่ใน ผ้าเหลืองนะครับ จัดการให้หมดนะครับก็ท่านให้สัมภาษณ์ถูกถ้าหากให้คณะสงฆ์เข้ามาจัดการก็คือพวกเดียวด้วยกันทั้งนั้นไม่มีทางปราบได้นะครับพระเจ้าอโศกมหาราชก็ใช้วิธีปราบ อาอาจจะคล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนนะครับใน ยุคหลังพุทธกาลสองร้อยสามสิบห้าปีก็มีภิกษุนอกรีตเข้ามาปลอมบวชอย่างนี้แหละครับละเมิดธรรมวินัยหาเงิน หาทองนะครับทีนี้พระเจ้าอโศกมหาราชก็เรียกภิกษุเหล่านั้นเข้ามาสอบถามเรื่องธรรมวินัยใครตอบไม่ได้จับสึกใครตอบไม่ได้จับสึกนะครับ จับได้ หกหมื่น กว่ารูปนะครับในยุคนั้นและหลังจากนั้นก็ไม่มีใครทำอีกเลยแต่ตอนนี้ผมขออนุโมทนาสาธุกับบิ๊กเต่านะครับไม่ต้องกลัวบาปไม่บาปได้บุญเสียด้วยซ้ำเพราะเรากวาดขยะนะครับกวาดขยะศาสนาของเราที่เป็นเหลือบไหลที่มาเกาะศาสนากินคือ ถ้าถอดผ้าเหลืองแล้วมันอดตายนะมันจึงปกป้องกันสุดๆบิ๊กเต่าทำถูกนะครับผมขออนุโมทนา สาธุเพราะว่าพระพุทธเจ้าฝากไว้กับพุทธบริษัทสี่หากภิกษุเพียงพลับต้องช่วยกันว่ากล่าวตักเตือนหากอาบัติปาราชิกแล้วก็ต้องให้สึกออกไปโดยไม่ต้องเปล่งวาจาสึก พระดีในเมืองไทยก็ยังมีเหลืออยู่อีกมากมายนะครับแต่เขาอยู่ยากหากเขาเข้าไปอยู่วัดแล้วเขาจะถูกกลั่นแกล้งทุกวิถีทางนะครับก็เหมือนผมผมก็อยากจะเข้าไปบวชบวชหากผมไปรักษาธรรมวินัยผมไม่รับเงินและทองปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดาผมก็อยู่ไม่ได้ผมก็อยู่ยากนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ ขอชื่นชมบิ๊กเต่านะครับแต่น่าเสียดายนิดเดียวหากบิ๊กเต่าเรียนรู้เกี่ยวกับพระไตรปิฎกเรียนรู้กับธรรมวินัย กับธรรมะของพระพุทธเจ้าบางทีท่านอาจจะรู้บ้างก็ได้นะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ